ปลูกแตงแล้วบ่เป็นหมากเป็นหน่วย มีตั้งแต่ใบ ปลูกถั่วก็บ่เป็นคือกัน อันนี้เป็นคำถามจากเอฟซีมือใหม่ที่ถามเข้ามาดูที่สุดเนาะจ้ะพี่น้อง ก็คือว่าปลูกแตงแล้วบ่เป็นหมากเป็นหน่วย มื้อนี้แม่ลำไพก็สิเว้าจากประสบการณ์สู่ฟังเนาะจ้ะพี่น้องเนาะว่า สาเหตุที่ว่าเขาบ่ติดหน่วยติดลูก มันเกิดจากอิหยัง อันนี้บางเทื่อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บางเทื่อก็เกิดจากสายพันธุ์แตงเองเด้อจ้ะพี่น้อง บางเทื่อมันก็เกิดจากสายพันธุ์แตงเอง สำหรับสายพันธุ์แตงตัวนี้ที่แม่ลำไพปลูกเฮ็ดเป็นแตงลอยฟ้าฝั่งทางนี้ ตัวนี้สังเกตจ้ะพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นแตงมาจากคลองทางนั้น ที่มันเหลือแม่ลำไพเลยเอามาใส่ พี่น้องสังเกตลูกจ้ะพี่น้อง สังเกตว่ามีทุกข้อตา มีทุกข้อตาเลยจ้ะพี่น้อง มีทุกข้อตาเลย อันนี้สำหรับตัวนี้ หน่วยเขาก็สิอยากห่างจักหน่อย แต่ว่าเขาสิลูกใหญ่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าเขาสิลูกใหญ่ แต่ว่าเขาสิลูกห่าง อันนี้คือเป็นสายพันธุ์แตง แตงล้าน <coughs> แตงล้านนี่คือเขาสิลูกใหญ่ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาเป็นสายพันธุ์ที่ว่าลูกใหญ่ เขาก็เลยลูกห่าง ถ้าพี่น้องอยากให้เป็นลูกหน่วยดก อยากได้แตงที่ว่าหน่วยดก หน่วยหลาย แต่ว่าแตงตัวนี้คือเป็นแตงสายพันธุ์นี้คือเป็นแตงสายพันธุ์ที่ว่าท้องตลาดต้องการ ส่วนมากเขาจะปลูกสายพันธุ์นี้กันจ้าพี่น้อง <coughs> อันนี้ชื่อสายพันธุ์ก็คือ แตงหอมใบเตยจ้าพี่น้อง ส่วนมากเขาจะปลูกสายพันธุ์นี้กันเนาะ พี่น้องสังเกตจ้าพี่น้องเบิ่ง สังเกตดอกหมากสิมีทุกข้อตาจ้า สิมีทุกข้อตาเลยจ้าพี่น้อง ตัวนี้เนาะ นี่เห็นบ่ แต่ว่าเขาสิลูกน้อยจ้าพี่น้อง นี่ แต่ว่าแตงพวกนี้ส่วนมากเขาจัดอยู่ในจำพวกแตงกวา แตงกวากับแตงล้านสิบ่คือกันจ้าพี่น้อง แตงกวากับแตงล้านสิบ่คือกัน แตงกวาลูกผสมนี่เขาสิลูกน้อย แต่ว่าเขาสิลูกดกจ้าพี่น้อง ถ้าพี่น้องลอง ถ้าปลูกบ่เป็นหมากเป็นหน่วยก็ลองเปลี่ยนสายพันธุ์ลองเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องเด้อ นี่ ลองเปลี่ยนสายพันธุ์ลองเบิ่ง ลูกเขาโตสุดก็น่าจะอยู่แค่ประมาณนี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ กะลูกใหญ่กว่านี้อยู่จ้า แต่ว่าถ้าเฮาเก็บลูกใหญ่หลายเขาก็แก่เนาะ กินบ่ได้ กินบ่แซ่บจ้าพี่น้อง นี่ เขาจะหน่วยดก ให้พี่น้องลองเปลี่ยนสายพันธุ์แตงลองเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ลองเปลี่ยนสายพันธุ์แตงลองเบิ่ง ซึ่งเป็นหน่วยทุกข้อตาเลยจ้ะ บ่ผิดหวังแน่นอน ถ้าพี่น้องใส่สายพันธุ์นี้ อันนี้คือแตงหอมใบเตย พวกนี้เขาจะเป็นแตงกวาลูกผสมจ้ะพี่น้อง เขาจะเป็นแตงกวาลูกผสม เขาจะเป็นหน่วยดกดี แต่ว่าเขาหน่วยบ่ใหญ่ ซึ่งตลาดเขาก็นิยมปลูกกันก็คือพันธุ์นี้จ้ะพี่น้อง พันธุ์แตงกวาลูกผสม ส่วนมากเพิ่นปลูกขายเป็นหลายๆไร่ เฮาเห็นว่าดกๆ นั่นเพิ่นสิใส่แตงกวาลูกผสมจ้ะพี่น้อง เพิ่นสิบ่ใส่แตงร้านใหญ่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ แตงร้านใหญ่เขาจะเป็นหน่วยห่าง แต่เขาจะหน่วยใหญ่จ้ะพี่น้อง ก็จะหน่วยใหญ่ ถ้าปลูกสายพันธุ์นี้บ่ผิดหวังแน่นอนจ้ะ นี่ ลองเปลี่ยนสายพันธุ์ลองเบิ่งเด้อจ้ะ ถ้าว่ายังบ่ได้ผล ถ้าว่ายังบ่เป็นหน่วยอีก อันนี้ก็คือต้องเติมเสริมสารอาหารเลยจ้ะพี่น้อง คืออย่าไปเน้นใส่ปุ๋ยคอก คือบ่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยคอกกับพวกพืชผักกินหมากกินหน่วย บ่ใส่ปุ๋ยคอกก็ได้จ้ะพี่น้อง ใส่ปุ๋ย ถ้าใส่ปุ๋ยเคมีเนาะ ถ้าใส่ปุ๋ยเคมีให้ใส่สูตร 15-15 หรือว่าสูตร 16-16 ประมาณนี้ ใส่โดนๆ ใส่เทื่อ โดนๆ ใส่เทื่อ แล้วสิ่งที่กระตุ้นหมากกระตุ้นดอก เฮ็ดให้เขาออกหมากออกดอกดกดี ก็คือสูตรน้ำหมัก สูตรกระตุ้นดอกจ้ะพี่น้อง อันนี้ถ้าพี่น้องมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฉีดพ่นทุกอาทิตย์ แต่ว่าถ้าบ่มีก็ใส่เฮ็ดแบบสดๆ ก็ได้ ก็คือผงชูรสกับไข่ แค่นี้จ้ะพี่น้อง แล้วก็เอ็มร้อยเด้อ ผงชูรสกับไข่กับเอ็มร้อยที่แม่ลำไพเคยเฮ็ดคลิปลงให้จ้ะ สูตรนี้จะกระตุ้นดอก จะเฮ็ดให้เขาจับดอกจับหมากดีเด้อจ้ะพี่น้อง สำหรับสูตรนี้ คราวหน้าแม่ลำไพก็สิใส่แตงสายพันธุ์นี้แล้วจ้ะพี่น้อง ก็จะเอาแตงสายพันธุ์นี้ละมาปลูก เพราะว่าลูกเขาดกดี แต่เขาจะบ่เป็นคล้ายๆ เขาจะบ่คือแตงกวา แตงกวาน้อยจ้ะพี่น้อง แตงกวา คำว่าแตงกวาซื่อๆ นะ แตงกวาเฉยๆ นะ คือเขาจะบ่ขึ้นซุ่ม จะบ่ขึ้นค้างแบบนี้ เขาจะเฟื่อยไปนำดิน เขาจะเป็นพุ่ม แต่ว่าตัวนี้เขาจะเป็นสายพันธุ์แตงกวาลูกผสม อันนี้เอิ้นว่าแตงหอมใบเตย ให้ใส่สายพันธุ์นี้ก็ได้จ้ะพี่น้องนี่ เป็นหน่วยดกดีบักขนาด ยอดเบิ่ง ได้กินโดน ได้กินโดนคือกันจ้ะพี่น้อง ตัวนี้ได้กินโดนคือกันกับแตงร้าน ลองเปลี่ยนสายพันธุ์เบิ่ง แล้วก็ใส่สูตรน้ำหมักที่แม่ลำไพแนะนำไปเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ หน่วยนี่มีทุกข้อตาเลยจ้ะพี่น้อง บ่ผิดหวังแน่นอนสำหรับสายแตงสายพันธุ์นี้จ้ะพี่น้อง แตงหอมใบเตย ติดทุกลูก ติดทุกข้อตา แตกแขนงดียอดสวยจ้ะพี่น้อง แล้วก็อายุก็อยู่ได้โดนพอสมควรอยู่จ้ะพี่น้อง สำหรับแตงสายพันธุ์นี้ ถ้าผู้ใดเฮ็ดปลูกแล้วบ่เป็นหมากเป็นหน่วย ปลูกแตงบ่เป็นหมากเป็นหน่วยก็พยายามเปลี่ยนสายพันธุ์แตงเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ สิบ่ผิดหวังแน่นอนถ้าใส่สายพันธุ์นี้ สายพันธุ์นี้ก็สายพันธุ์หอมใบเตยนั่นล่ะ แต่ว่าถ้าแตงกวา ถ้าเขาเขียนไว้ในซองว่าแตงกวาซื่อๆนั่น แตงกวาเฉยๆนั่นก็คือเป็นแบบแตงกวาที่เฟื่อยไปนำดินเป็นพุ่ม อันนั้นคือเขาสิบ่ขึ้นซุ่มขึ้นค้างให้เฮาเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่านี่เขาสิเขียนว่าแตงกวาลูกผสม หอมใบเตย อันนี้สามารถเอามาปลูกแล้วก็ขึ้นซุ่มขึ้นค้างได้จ้าพี่น้อง ขึ้นพู้น ขึ้นสูงไปกว่าบักถั่วอีกพู้นละจ้าพี่น้อง พู้น ไปละพู้น หน่วยดกดีจ้า ถ้ายังบ่ดกก็ใส่สูตรของแม่ลำไพบอก แล้วก็อย่าไปเน้นขี้งัวขี้ควาย คืออย่าไปใส่จ้าพี่น้อง อย่าไปใส่ เขาสิยิ่งแต่สิบ้าใบไปหน้า ให้ใส่ปุ๋ยสูตร 15 15 15 หรือว่าสูตร 16 ก็ได้ มากระตุ้นดอกเขา แล้วก็ใส่น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฉีดพ่น ถ้าบ่มีก็ใส่ไข่เอ็มร้อย แล้วก็ชูรส อย่างไข่หนึ่งฟอง ชูรสหนึ่งช้อน เอ็มร้อยหนึ่งฝา ผสมน้ำ ผสมน้ำ ถ้าเฮาฉีดพ่นใส่ป๊อกกี้ก็ประมาณ 5 ลิตร ใส่น้ำประมาณ 5 ลิตรได้ ฉีดพ่นแบบนี้ก็ได้ผลดีคือกันจ้าพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งตามวิธีที่แม่ลำไพแนะนำให้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ลองเฮ็ดเบิ่งจ้าพี่น้องเบิ่ง มันเป็นตาอ่อนซ้อนคักกะสายพันธุ์นี้นะจ้าพี่น้อง หน่วยดกคักจ้า หน่วยดกคัก แต่ว่าตัวแม่ลำไพปลูกไว้ฝั่งนั้นเพิ่นเป็นแตงล้านจ้า ค่อนข้างสิลูกบ่ดก มันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์แตงแน่นอนจ้าพี่น้อง สายพันธุ์แตงนี่มีผลแน่นอน มีส่วนแน่นอน ให้เลือกสายพันธุ์นี้เด้อจ้าพี่น้องเด้อ ถ้าอยากได้หน่วยดกหน่วยดีก็คือสายพันธุ์แตงหอมใบเตย นี่แน่นอน แม่ลำไพก็สิหันมาเล่นแตงตัวนี้ล่ะ แต่ว่าหน่วยเพิ่นก็ดก ดกดี แต่ว่าหน่วยเพิ่นน้อย เวลาเฮาขาย <laughs> ขายก็สิเสียเปรียบ คือว่าเฮาต้องใส่หลายอีหยังประมาณนี้นะจ้าพี่น้องเนาะ ต้องใส่บักอย่างหลายอีหลีจั่งค่อยสิได้ 20 บาทประมาณนี้จ้าพี่น้อง <laughs> แต่ว่าแตงใหญ่อะสามลูก นี่ล่ะ ข้อดีกับข้อเสียระหว่างแตงลูกใหญ่กับแตงลูกน้อย เป็นหยังคือบ่ปลูกสายพันธุ์นี้ตลอด ก็คือเพราะว่าแม่ลำไพต้องการแบบว่า บางคนเพิ่นก็ต้องการลูกใหญ่ๆ เอาไปตำสับง่ายประมาณนี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ความต้องการของคนเฮาบ่คือกัน ลูกค้าบางคนก็อยากได้แตงกวาลูกน้อย บางคนก็อยากได้ลูกใหญ่ แม่ลำไพก็เลยจำเป็นต้องปลูกทั้งสองสายพันธุ์จ้าพี่น้อง แต่ว่าถ้าอยากได้ลูกดก ให้เอาสายพันธุ์นี้มาปลูก สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพก็เว้าจากประสบการณ์จริง แล้วก็ให้พี่น้องเพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ว่าปลูกแตงบ่เป็นหน่วย บ่เป็นลูก บ่เป็นหมากเด้อจ้าพี่น้อง ลองเปลี่ยนเบิ่ง เปลี่ยนสายพันธุ์แตง แล้วก็เฮ็ดตามสูตรแม่ลำไพ ลองเบิ่ง ถ้าจั่งใดก็จั่งค่อย ถ้ามีปัญหาหยังก็สามารถใต้คอมเมนต์ได้เด้อจ้าพี่น้องเด้อ สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ หรือว่าทักไลน์ ไอดีไลน์แม่ลำไพเข้ามาก็ได้จ้า <coughs> ไอดีไลน์ของแม่ลำไพก็ 0651121280 ยินดีให้คำปรึกษาถ้ามีประสบการณ์ในตรงนั้นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ถ้าตอบบ่ได้แม่ลำไพก็สิบอกว่าบ่รู้จ้าพี่น้อง <laughs> ง่ายๆ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้จ้าพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า มีหยังปรึกษาได้จ้า ตามจากประสบการณ์จริงจ้าพี่น้อง บ่เคยหวง บ่เคยแพงวิชาจ้าพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า สวัสดีค่ะ